ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ VRZO ได้โดยตรงที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ไม่โดนหักค่าในแน่นะจ๊ะ
VRZO Film แต่ใช้ดิจิตอลภูมิใจเสนอ
ท่านสุภาพบุรุษ ภารกิจของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ภารกิจของเราในวันนี้ คือการทำลายฐานที่มั่น VRZO Studio กองโจรให้สิ้นซาก จะขอให้ทุกท่านจำไว้ด้วยว่า ภารกิจของเราต้องรวดเร็ว รุนแรงและเด็ดขาด ขอให้ท่านโชคดี เริ่มต้นภารกิจได้
ไอ้เป๋ปืนโหด ให้เสียงภาษาไทยโดยศัตรู
Contact move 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 move
เฮ้ย ป๊บจอร์จทับทิมมีคนมาบุกศัตรูเราไว้มันจะมาระเบิดศัตรูเรา ไป ป๊บ
กูปวดหลัง
ไอ้จอร์จ ทับทิมช่วยหน่อยเร็ว
ยังไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยกูไปคนเดียวก็ได้ไหมเหี้ย
พี่จอร์จพี่ พี่ปลื้มพี่ พี่ตายแล้วพี่
โอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวะไอ้อิดเอ้ยตั้งแต่คราวที่แล้วกินผงกินผักอะไรคนเขาจะทำงานมันก็ไม่ได้ทำงานมันนั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะเหรอฮะปัญหาเยอะเหรอ ฮะ ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยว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  sniper เดี๋ยวเอาให้หัวหลุดเลย Let's go, let's go, move, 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 move. ใครตะโกนอะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืมกากกาก
Sorry. Okay, stay calm, stay calm. Call the H Q, call the H Q.
All right, yeah. Roger. Bravo one, Bravo one, this is Bravo two one. We're in heavy contact in front of enemy compound. Be advised, we got two man down. Shit, three man down. Say again, three man down. Too much gasoline. Proceed abort. Abort mission, abort mission. How copy?
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจ ถอนกำลัง ตอนนี้ท่านอยู่นอกเหนือพื้นที่การเข้าช่วยเหลือ ขอให้ทุกท่านช่วยตัวเอง หาทางออกมาเอง ขอให้ทุกท่านโชคดี ทราบและเปลี่ยน
โอ้โหนูบนูบ แหมหมดพอดีเว้ย โอ้ทำงานดีกว่าเสียเวลา
อืม จบแล้ว
คำเตือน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 
ฮัลโหลครับ
ภารกิจสำเร็จครับผม อิสระตายแล้วครับ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ